เสียงเครื่องยนต์ของโรลส์รอยซ์แฟนทอมสีดำสนิท คำรามเบาขณะเคลื่อนตัวออกจากคฤหาสน์หรูย่านศาสตร์คุณากรหรือกอล ประธานหนุ่มวัยสี่สิบต้นทมแห่งคุณาภิวัฒน์กรุ๊ป เอนกายพิงเบาะหนังแท้เนื้อนุ่ม ดวงตามกริบ กวาดมองเอกสารโครงการล่าสุดบนแท็บเล็ต จอภาพสว่างวาบฉาย ภาพ render สามมิติ ของ The Icon สยามเรสซิเดนต์ คอนโดมิเนียม super luxury ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โปรเจกต์มูลค่าหลายหมื่นล้านที่เขาหมายมั่นปั้นมือ ให้เป็นอีกหนึ่ง masterpiece ของตระกูลคุณาภิวัฒน์ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบที่สุด อาทิตย์ก็เอ่ยขึ้นทำลายความเงียบในรถ เสียงทุ้มทรงอำนาจนั้นไม่ได้จือแววลังเล อาทิตย์เลขานุการส่วนตัวและมือขวาคนสนิทที่นั่งอยู่เบาะหน้าเยื้องคนขับ พงกศีรษะรับคำครับ ท่านประธานผมประสานงานกับทุกฝ่ายเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงการจัดการพื้นที่ชุมชนริมเจ้าพระยาพัฒนา ที่เราต้องเคลียร์ออกภายในสามเดือนนี้ครับ ดี ก็ตอบสั้นๆมุมปากยกยิ้มอย่างพึงพอใจ การพัฒนาคือความก้าวหน้า ใครขวางทางก็เหมือนพยายามหยุดเข็มนาฬิกา เขาไม่เคยใส่ใจกับเสียงคัดค้านเล็กๆน้อยๆ ที่ดังมาจากกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าผู้บุกรุกในที่ดินผืนงามนั้น รถเลี้ยวเข้าสู่ถนนเจริญกรุงก่อนจะลดความเร็วลงเมื่อใกล้ถึงที่ตั้งโครงการแสงแดดยามสายสาดส่องกระทบหลังคาสังกะสีผุพังของบ้านเรือนไม้เก่าคร่ำคร่าที่แออัดยัดเยียดกันอยู่ริมน้ำนั่นคือชุมชนริมเจ้าพระยาพัฒนาภาพที่ตัดกันอย่างสิ้นเชิงกับความหรูหรา โออาของรถยนต์ที่เขานั่งอยู่ นั่นมุมหนึ่งของชุมชนป้าแสงหญิง ชราวัยเจ็ดสิบเศษ ผมสีดอกเล่าจับกันเป็นก้อนดวงตาฟ้าฟาง มองประกาศใบเล็กๆที่ติดอยู่บนเสาไฟฟ้าด้วยแววตาสิ้นหวัง กระดาษแผ่นนั้นคือคำสั่งให้รื้อถอนบ้านเรือนภายในเวลาที่กำหนด หัวใจของป้าแสงวูบบ้านหลังนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีมาตั้งแต่เกิด จะให้ย้ายไปไหนเงินชดเชยเพียงน้อยนิดที่ได้ยินมานั้น จะพอเยียวยาชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่างไรเสีย งูวกเวกดังมาจากลานกลางชุมชนมานชายวัยกลางคนท่าทางกระฉับกระเฉง แต่แววตาเจ้าเล่ห์กำลังยืนปราดรายอยู่บนลังไม้เก่า ปลุกระดมชาวบ้านให้ลุกขึ้นต่อสู้ พี่น้องครับ พวกมันจะมาไล่ที่เรา หุบที่ทำกินของเราเราต้องไม่ยอม เราต้องเรียกค่าชดเชยให้สาสมกับที่พวกมันทำกับเรา เสียงปรบมือ และเสียงโห่ร้องเห็นด้วยดังขึ้น เป็นระยะมันพยิ้มกริ่ม เขารู้ดีว่าความสิ้นหวังของคนเหล่านี้คือเครื่องมือชั้นดีของเขา รถของคุณากรเคลื่อนผ่านช้า กระจกสีชาบดบังสายตาจากคนภายนอก แต่เขาก็ยังพอเห็นความวุ่นวาย และป้ายประท้วงที่ชูขึ้น ประปรายคิ้วเข้มขมวดเล็กน้อยยังไม่พอใจ จัดการให้เด็ดขาด อย่าให้เรื่องยืดเยื้อ เขาสั่งอาทิตย์อีกครั้ง ก่อนที่รถจะเคลื่อนพ้นจากบริเวณนั้น ทิ้งไว้เพียงฝุ่นควันคำถามที่ไร้คำตอบสำหรับชาวชุมชนหลายวันต่อมา อาทิตย์นำแฟ้มเอกสารหนาปึกเข้ามาในห้องทำงานหรูของคุณากร ท่านประธานครับ นี่เป็นรายงานความคืบหน้า เรื่องการเจรจากับชาวชุมชนริมเมเจ้าพระยาพัฒนาครับ ดูเหมือนว่าตัวแทนที่ชื่อมานจะเรียกร้องค่าชดเชยสูงกว่าที่เราประเมินไว้มาก และมีท่าทีไม่ประนีประนอมเลยครับ ก็เหลือบมองเอกสารพันท่าน ก็จ่ายไปให้จบเรื่อง เรามีงบประมาณส่วนนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ ครับ แต่มีข้อมูลบางอย่างที่ผมคิดว่าท่านประธานควรทราบครับ อาทิตย์ลังเลเล็กน้อย ชาวบ้านบางส่วน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ และคนที่ยากจนจริง ๆ ดูเหมือนจะไม่ได้ประโยชน์จากข้อเรียกร้องของนายมานันเท่าที่ควร และบางคนก็ถูกข่มขู่ไม่ให้รับข้อเสนอจากทางเราโดยตรงครับ กรเงยหน้าจากเอกสาร ดวงตาจับจองอาทิตย์อย่างประเมน คุณกำลังจะบอกอะไรผม อาทิตย์ มีข้อมูลบางอย่างที่ผมคิดว่าท่านประธานควรทราบครับ อาทิตย์ลังเลเล็กน้อย ชาวบ้านบางส่วน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ และคนที่ยากจนจริง ๆ ดูเหมือนจะไม่ได้ประโยชน์จากข้อเรียกร้องของนายมานำเท่าที่ควร ผมเพียงแค่คิดว่า บางทีอาจจะมีอะไรซับซ้อนกว่าที่เราเห็นนะครับท่าน อาทิตย์ตอบอย่างระมัดระวัง เขารู้ดีว่าเจ้านายของเขาไม่ชอบเรื่องยุ่มยิม แต่ครั้งนี้เขารู้สึกไม่สบายใจจริง ๆ คุณเอาโกรกมือ ผมไม่สนใจเรื่องซับซ้อน ผมสนใจผมสนใจผลลัพธ์ทำยังไงก็ได้ให้พื้นที่พร้อมสำหรับการก่อสร้างตามกำหนด แต่คำพูดของอาทิตย์ก็เหมือนก้อนกรวดเล็กๆ ที่ตกลงในสระน้ำนิ่ง แม้จะเล็กน้อยแต่ก็สร้างแรงกระเพื่อมในใจของคุณากรออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในขณะเดียวกัน มานับก็เริ่มเดินเกมของตัวเองอย่างหนักขึ้น เขาปลุกปั่นชาวบ้านให้แข่งข้อจัดตั้งม็อบประท้วงหน้า บริษัทคุณอาภิวันกรุ๊ปเรียกร้องความสนใจจากสื่อมวลชน ภาพของชาวบ้านผู้ยากไร้ที่ถูกนายทุนยักษ์ใหญ่ระแงกปรากฏตามหน้าข่าว คุณอากรเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดัน ชื่อเสียงของบริษัทที่เขาสร้างสมมาเริ่มมีรอยด่างพร้อย ไอ้พวกเหลือคอ บางทีอาจจะมีอะไรซับซ้อนกว่าที่เราเห็นนะครับท่าน อาทิตย์ตอบอย่างระมัดระวัง เขารู้ดีว่าเจ้านายของเขาไม่ชอบเรื่องยุ่มยิม แต่ครั้งนี้เขารู้สึกไม่สบายใจจริงๆ คุณอาโกรโบกมือ ผมไม่สนใจเรื่องซับซ้อน ผมสนใจผลลัพธ์ทำยังไงก็ได้ ให้พื้นที่พร้อมสำหรับการก่อสร้างตามกำหนด แต่คำพูดของอาทิตย์ก็เหมือนก้อนกรวดเล็กๆที่ตกลงในสระน้ำนิ่ง แม้จะเล็กน้อย แต่ก็สร้างแรงกระเพื่อมในใจของคุณากรอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในขณะเดียวกัน มาโนก็เริ่มเดินเกมของตัวเองอย่างหนักขึ้น เขาปลุกปั่นชาวบ้านให้แข่งข้อจัดตั้งม็อบประท้วงหน้าบริษัทคุณาวพิวัตรกรุ๊ป เรียกร้องความสนใจจากสื่อมวลชน ภาพของชาวบ้านผู้ยากไร้ที่ถูกนายทุนยักษ์ใหญ่รังแกปรากฏตามหน้าข่าว คุณากรเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดัน กรสบถอย่างหัวเสียเมื่อเห็นข่าวในโทรทัศน์ สร้างภาพให้ตัวเองดูน่าสงสารแล้วมาทำลายชื่อเสียงคนอื่น วันหนึ่งขณะที่คุณอากกำลังเดินทางไปตรวจดูความเรียบร้อยของที่ดินอีกแปลงหนึ่งในย่านชานเมือง รถของเขาเกิดเสียกระทันหันกลางทางเปลี่ยว โชคร้ายซ้ำซ้อน เมื่อสัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดหายไป คนขับรถพยายามติดต่อศูนย์บริการ แต่ก็ไม่สำเร็จ บ้าชะมัด ก็สบอย่างหงุดหงิด เขาไม่เคยต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ระหว่างที่รออย่างไร้จุดหมาย สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเพิงขายก๋วยเตี๋ยวเล็กๆข้างทาง มีฮีหญิงชราคนหนึ่งกำลังง่วนอยู่กับการล้างจาน ด้วยความหิวและอยากหาที่นั่งพัก เขากลั้นใจเดินเข้าไปร้านนั้นอย่างเสียไม่ได้ ป้าครับ มีอะไรทานบ้าง ก็ได้ถาม พยายามทำเสียงให้ปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ ป้าแสงที่กำลังก้มหน้าก้มตาล้างจาน เงยหน้าขึ้นมองลูกค้าแปลกหน้า รูปร่างสูงใหญ่ การแต่งกายดูดีมีสกุล แม้จะไม่ได้สวมสูทเหมือนที่เธอเคยเห็นในทีวี แต่ก็ดูแตกต่างจากคนแถวนี้อย่างสิ้นเชิง มีก๋วยเตี๋ยวจ้ะพ่อหนุ่ม ป้าแสงตอบยิ้มยิ้ม แม้จะเหนื่อยล้า แต่ก็ยังคงมีไมตรี ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวและนั่งลงบนม้านั่งไม้เก่าเท่าเขามองไปรอบลาร้าน สภาพทรุดโทรม แต่ก็สะอาดสะอ้านตามอัตภาพ ป้าแสงดูแก่กว่าที่เขาคิดไว้มาก ริ้วรอยบนใบหน้าและมือที่หยาบกราน บ่งบอกถึงชีวิตที่ผ่านความยากลำบากมาอย่างโชกโชน ระหว่างที่รอป้าแสงก็ชวนคุยสัพเพระ พ่อหนุ่มมาจากไหนละท่าทางไม่ใช่คนแถวนี้ รถผมเสียแถวนี้ครับป้า ก็ตอบสันทันไม่ได้อยากจะเล่าเรื่องส่วนตัวมากนัก โอ้ ก็เลยถาม พยายามทำเสียงให้ปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ ป้าแสงที่กำลังก้มหน้าก้มตาล้างจานเงยหน้าขึ้นมองลูกค้าแปลกหน้า รูปร่างสูงใหญ่ การแต่งกายดูดีมีสกุล แม้จะไม่ได้สวมสูทเหมือนที่เธอเคยเห็นในทีวี แต่ก็ดูแตกต่างจากคนแถวนี้อย่างสิ้นเชิง มีก๋วยเตี๋ยวจ้ะพ่อหนุ่ม ป้าแสงตอบยิ้ม แม้จะเหนื่อยล้า แต่ก็ยังคงมีไมตรี ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวและนั่งลงบนม้านั่งไม้เก่าๆ เขามองไปรอบปากร้าน สภาพทรุดโทรม แต่ก็สะอาดสะอ้านตามอัตภาพ ป้าแสงดูแก่กว่าที่เขาคิดไว้มาก แย่เลยนะ แถวนี้มันเปลี่ยวเสียด้วย ป้าแสงพูดอย่างเห็นใจ เดี๋ยวทานเสร็จแล้วลองเดินไปหน่อย ปากซอยมีอู่ซ่อมรถอยู่ เผื่อเขาจะช่วยได้ ก๋วยเตี๋ยวชามนั้นรสชาติธรรมดา แต่ในสถานการณ์นั้นมันกลับอร่อยอย่างประหลาด กดทานเงียบ ฟังป้าแสงพูดถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอ เรื่องลูกหลานที่ไปทำงานในเมือง เรื่องความฝันเล็กๆ ที่อยากจะเห็นบ้านช่องของตัวเองมั่นคง ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะถูกไล่ที่วันไหน ป้าอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สาวๆเลยนะพ่อหนุ่ม ป้าแสงเล่า ดวงตามองอ่องออกไปไกล แต่ตอนนี้ แย่เลยนะ แถวนี้มันเปลี่ยวเสียด้วย ป้าแสงพูดอย่างเห็นใจ เดี๋ยวทานเสร็จแล้วลองเดินไปหน่อยปากซอยมีอู่ซ่อมรถอยู่ เพื่อเขาจะช่วยได้ก๋วยเตี๋ยวชามนั้นรสชาติธรรมดา แต่สถานการณ์นั้นมันกลับอร่อยอย่างประหลาดคนทานเงียบ ฟังป้าแสงพูดถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอ เรื่องลูกหลานที่ไปทำงานในเมือง เรื่องความฝันเล็กๆเขาจะมาเอาที่คืนแล้ว ป้าก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเหมือนกันคำพูดนั้นทำให้โกชะงัก เขานึกถึงโครงการริมเจ้าพระยาพัฒนาขึ้นมาทันที ที่ไหนครับป้า ก็ชุมชนริมน้ำนะสิ เขาว่าจะสร้างตึกใหญ่โตอะไรไม่รู้ เห็นเขาว่าเจ้าของเป็นคนรวยใหญ่โตชื่อ คุณอากออะไรสักอย่าง ป้าแสงพูดชื่อนั้นออกมาอย่างไม่รู้ตัว หัวใจของคุณนาวกระกระตุกวูบ เขาคือคุณากรคนนั้น เจ้าของโครงการที่กำลังจะทำให้หญิงชราตรงหน้าต้องไร้ที่อยู่ เขารู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรง ความรู้สึกผิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แล้ว แล้วป้าจะทำยังไงต่อครับ ก็พยายามทำเสียงเรียบป้าแซงถอนหายใจยาว ก็ไม่รู้สิพ่อหนุ่ม มีคนชื่อมานพเข้ามาช่วยชาวบ้านเจรจา ป้าก็หวังว่าเขาจะช่วยให้พวกเราได้ค่าชดเชยที่มันพอจะตั้งตัวได้บ้าง หลังจากนั้นกรไม่ได้พูดอะไรอีก เขาทานก๋วยเตี๋ยวหมดชามจ่ายเงิน และขอบคุณป้าแสงสำหรับข้อมูลเรื่องอู่ซ่อมรถ ก่อนจะเดินจากไปทิ้งให้ป้าแสงมองตามด้วยความสงสัยในท่าทีที่เปลี่ยนไปของลูกค้าหนุ่ม เหตุการณ์ในวันนั้น สร้างความปั่นป่วนในใจของคุณหน้าก่ออย่างมาก ภาพของป้าแสงและคำพูดของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในหัวเขา เริ่มมองเห็นผู้บุกรุกในอีกแง่มุมหนึ่ง ไม่ใช่แค่กลุ่มคนโลภที่ขัดขวางการพัฒนา แต่เป็นมนุษย์ที่มีชีวิตจิตใจมีความฝันและมีความเส้นหวัง เขาสั่งให้อาทิตย์รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับชาวบ้านในชุมชนริมเจ้าพระยาพัฒนาอย่างละเอียด โดยเน้นไปที่กลุ่มคนที่เดือดร้อนจริงๆ ไม่ใช่แค่ตามข้อมูลที่มานพป้อนให้ และเขาก็เริ่มสืบประวัติของมานพอย่างจริงจังมากขึ้น ข้อมูลที่ได้มาทำให้เขาตกใจมานั้นมีประวัติที่ไม่ค่อยโปร่งใสนัก เคยมีเรื่องฉ้อโกงเล็กน้อยๆมาก่อน และดูเหมือนว่าเงินบริจาคที่ได้รับมาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ก็มีบางส่วนที่ไม่โปร่งใสในการใช้จ่ายที่สำคัญคือ ข้อเรียกร้องที่มานพยื่นให้บริษัทนั้นสูงกว่าความเดือดร้อนที่แท้จริงของชาวบ้านส่วนใหญ่ และมีแนวโน้มว่าผลประโยชน์จะตกอยู่ที่ตัวมันและพรรคพวกมากกว่า ในขณะเดียวกัน อาการป่วยของป้าแสงก็ทรุดหนักลง อาจจะจะด้วยความเครียดและความกังวล เรื่องที่อยู่ป้าแสงถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ด้วยอาการปอดติดเชื้อ ลูกหลานที่พอจะมีก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยพอที่จะดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้ เมื่อคุณากรทราบข่าวจากอาทิตย์ที่แอบไปเยี่ยมตามคำสั่งลับของเจ้านาย เขารู้สึกเหมือนมีก้อนหนักจุกอยู่ที่อก เขานึกถึงก๋วยเตี๋ยวชามนั้น นึกถึงรอยยิ้มอ่อนโยนของหญิงชราที่กำลังจะสูญเสียทุกอย่าง เพราะโครงการของเขาคืนนั้นคุณากรนอนไม่หลับ เขาลุกขึ้นมาเดินวนไปวนมาในห้องทำงานหรูที่บ้าน มองออกไปเห็นแสงสีของกรุงเทพ ยามค่ำคืนแสงไฟเหล่านั้นดูเหมือนจะเย่ ยันความสำเร็จจอมปลอมของเขา ความร่ำรวยที่ได้มาจากการเหยียบย่ำชีวิตเล็กๆของคนอื่นมันคุ้มค่าจริงๆหรือ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณอาโกเรียกอาทิตย์เข้ามาพบ อาทิตย์ เรื่องค่ารักษาพยาบาลของป้าแสง จัดการให้เรียบร้อยอย่าให้ใครรู้ว่าเป็นผม อาทิตย์มองเจ้านายด้วยความประหลาดใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นคุณอากรแสดงความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอย่างชัดเจนขนาดนี้ ครับ ท่านประธาน แล้วเรื่องนายมันโพ ผมต้องการหลักฐานทุกอย่างที่มัดตัวเขาให้ได้ กรพูดเสียงเฉียบขาดแววตาของนักธุรกิจ ผู้ไม่เคยยอมแพ้ใครกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มีเพียงความทะเยอทะยาน แต่มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขบางสิ่งที่ผิดพลาด ไปการตัดสินใจครั้งนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กเด่นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนั้น อากอลเขายังคงเป็นนักธุรกิจที่เฉียบคม แต่บางสิ่งบางอย่างในใจของเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว การเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายของชีวิตคนอื่น ได้คอยกาเท่าเปลือกนอกที่แข็งกระด้างของเขาออกทีละน้อย การสืบสวนเรื่องของมานดำเนินไปอย่างเข้มข้น อาทิตย์และทีมงานลับที่คุณากรจ้างมา สามารถรวบรวมหลักฐานการทุจริตของมาม่าได้ได้ขึ้นเรื่อยๆทั้งบัญชีเงินบริจาคที่ไม่โปร่งใสคำให้การจากชาวบ้านบางส่วนที่ถูกมานพข่มขู่และเอาเปรียบภาพถ่ายและคลิปวิดีโอบางส่วนที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่แท้จริงของเขา คุณอาวก็รู้สึกทั้งโกรธและผิดหวัง โกรธที่มานพใช้ความเดือดร้อนของคนอื่นมาเป็นเครื่องมือหาประโยชน์ให้ตัวเอง และผิดหวังที่ระบบสังคมปล่อยให้คนแบบนี้มีที่ยืนและหลอกลวงผู้คนที่อ่อนแอได้ แต่ขณะเดียวกันเขาก็อดรู้สึกสมเพชมานพไม่ได้เช่นกัน ผมต้องการหลักฐานทุกอย่างที่มัดตัวเขาให้ได้ กลพูดเสียงเฉียบขาดแววตาของนักธุรกิจผู้ไม่เคยยอมแพ้ใครกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มีเพียงความทะเยอทะยาน แต่มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขบางสิ่งที่ผิดพลาด ไปการตัดสินใจครั้งนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ เขายังคงเป็นนักธุรกิจที่เฉียบคม แต่บางสิ่งบางอย่างในใจของเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว การเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายของชีวิตคนอื่น ได้ค่อยกะกะเท่าเปลือกนอกที่แข็งกระด้างของเขาออกทีละน้อย การสืบสวนเรื่องของมานำดำเนินไปอย่างเข้มข้น อาทิตย์และทีมงานลับที่คุณากรจ้างมา สามารถรวบรวมหลักฐานการทุจริตของมานพภายได้มากขึ้น เรื่อย ทั้งบัญชีเงินบริจาคที่ไม่โปร่งใสคำให้การจากชาวบ้านบางส่วนที่ถูกมานาบข่มขู่และเอาเปรียบภาพถ่ายและคลิปวิดีโอบางส่วนที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่แท้จริงของเขา คุณอาจรู้สึกทั้งโกรธและผิดหวัง บางทีอดีตที่ข่มขืนและการดิ้นรนต่อสู้ในสังคมที่เหลื่อมล้ำอาจเป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้มันกลายเป็นคนเช่นนี้ ระหว่างนั้นคุณนาวก็แวะไปเยี่ยมป้าแสงที่โรงพยาบาลเป็นครั้งคราวอย่างเงียบ โดยอาศัยจังหวะที่ไม่มีคนพลุกพล่านเขามักจะปลอมตัวเล็กน้อย สวมหมวกและแว่นตา เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตป้าแสงจำเขาไม่ได้ ในทีแรก แต่เมื่อเขาเอ่ยปากพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวข้างทาง เธอก็ยิ้มออกอย่างดีใจ พ่อหนุ่มคนนั้นเองหรือ ป้านึกว่าใครเสียอีก ป้าแสงพูดเสียงแหบพร่าขอบใจนะที่มาเยี่ยมคนแก่อย่างป้า ป้าต้องรีบหายนะครับก็พูดเขามองเห็นความหวังในดวงตาที่เคยสิ้นหวังของเธอ เรื่องที่อยู่อย่าเพิ่งกังวลไปเลยครับ พักผ่อนให้มาก การได้พูดคุยกับป้าแสงทำให้คุณากรได้เห็นอีกด้านของชีวิต ที่เขาไม่เคยสัมผัสความเรียบง่าย ความอดทนและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด มันทำให้เขายิ่งตั้งคำถามกับเป้าหมายในชีวิตของตัวเองมากขึ้น ในที่สุด เมื่อหลักฐานทุกอย่างพร้อมคุณากรก็ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เขาเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารของคุณาภิวัฒน์กรุ๊ปอย่างเร่งด่วน บรรยากาศในห้องประชุมใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยความมั่นใจ และแผนการขยายธุรกิจกลับตึงเครียดขึ้นมาทันที เมื่อคุณากรเริ่มนำเสนอข้อมูลที่เขาค้นพบ ผมคิดว่า อย่าเพิ่งกังวลไปเลยครับ พักผ่อนให้มากนะการได้พูดคุยกับป้าแสงทำให้คุณากรได้เห็นอีกด้านของชีวิต ที่เขาไม่เคยสัมผัส ความเรียบง่าย ความอดทนและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด มันทำให้เขายิ่งตั้งคำถามกับเป้าหมายในชีวิตของตัวเองมากขึ้น ในที่สุดเมื่อหลักฐานทุกอย่างพร้อมคุณากรก็ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เขาเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารของคุณาภิวัฒน์กรุ๊ปอย่างเร่งด่วน เราต้องทบทวนโครงการริมเจ้าพระยาพัฒนาใหม่ทั้งหมด ก็เริ่มต้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นผู้บริหารหลายคนมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ ท่านประธานหมายความว่ายังไงครับ